มันจะมีสักกี่อาชีพอะคะที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราอิสระทั้งทางด้านการเงิน แล้วก็การใช้ชีวิต ไม่ต้องเทรดเก่ง ไม่ต้องมีเครื่องมือเจ๋งๆ ก็สามารถมาเป็น ไอ บี ได้ สุการดาสุเฉลี่ยนะคะ ชื่อเล่นอ้นค่ะ ปัจจุบันอายุ สี่สิบสี่ ปีทำอาชีพ ไอ บี เต็มตัวแล้วที่ FISG ตอนนี้ก็ทำได้จะเข้าปีที่สองแล้วค่ะ ก่อนที่จะมาเป็น ไอ บี ก็คือเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยมาก่อน ได้มีโอกาสมารู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเทรดแล้วก็การทำ ไอ บี เราก็ทำควบคู่กันไป รายได้ค่อนข้างมั่นคง บางช่วงมากกว่าเงินเดือนของการเป็นอาจารย์ด้วยซ้ำไป เรามีเวลาในการที่จะดูแลครอบครัวของเราด้วย คือเราสามารถ manage เวลาของตัวเองได้ในการทำงาน เรามีคอมพิวเตอร์เครื่องเดียว หรือว่ามีมือถือเครื่องเดียว เราสามารถไปนั่งชิลๆร้านกาแฟได้ ได้ทำงานในสถานที่ดีเราชอบใช่ไหมคะ มันทำให้สุขภาพจิตเราดี มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ หนึ่งเลยที่พี่ดูนะคะ ก็คือความมั่นคงแน่นอนละค่ะ การที่เราจะเอาเงินไปฝากไว้ที่โบรกไหนเราต้องดูความมั่นคงก่อน ก่อนหน้านี้ก็มีเทรดกับโบรกอื่นบ้าง แต่ว่าพอมาเจอของอินเตอร์เขามี license มีเงินประกันให้กับทางนักลงทุน สองล้านยูโร การเปิดบัญชีทางอินเตอร์ก็ไม่ได้ยุ่งยากมาก ก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถที่จะสมัครได้แล้ว ทางน้องๆ support นะคะ เวลาเรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาค่อนข้างดูแลเราเร็ว มีปัญหาอะไรก็คือถาม support หลังบ้านคือเขาตอบเรามาได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ master ของทางอินเตอร์ค่ะ ก็คือจะมีหลากหลายเลย ให้เราเลือก performance ว่า performance ดีไหมอะไรเงี้ย ให้ทางลูกค้าสามารถ copy ได้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งระบบของทางอินเตอร์เนี่ยค่อนข้างเสถียรมาก ทำให้ลูกค้าแบบโอเค ประทับใจในตรงนี้ แล้วก็การฝากใช้ในระบบสแกนนะคะ ซึ่งมันง่ายอะค่ะ มันมีตัวกลางในการที่จะฝาก มันสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุน แล้วพอมีการถอนครั้งแรกทางโบรกเขาแจ้งว่าไม่เกิน สอง ชั่วโมง แต่จริงๆแล้วไม่เกิน สิบห้า นาทีเงินก็เข้าเลย พอครั้งถัดไปอะค่ะไม่เกิน สอง นาที อันนี้ก็คือเร็วมาก อีกเรื่องนึงคือ rebate real time พอเราปิดออเดอร์ปุ๊บ rebate เข้าเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยชอบในส่วนนี้มาก จริงๆแล้วอ่ะการเป็น ไอ บี อะค่ะ มันสามารถที่จะทำได้โดยที่เราสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาโบรกได้ ทางโบรกเขาก็ช่วยสนับสนุนที่จะให้ข้อมูลให้ความรู้กับทางเรา ไม่ต้องเทรดเก่ง ไม่ต้องมีเครื่องมือเจ๋งๆ ก็สามารถมาเป็น ไอ บี ได้ มันจะมีสักกี่อาชีพอะคะที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราอิสระทั้งทางด้านการเงิน แล้วก็การใช้ชีวิต มีเวลาให้กับครอบครัว มีเวลาให้กับตัวเอง ลองเปิดใจให้กับอาชีพนี้ดูค่ะว่ามันสามารถพาเราไปอยู่ในจุดที่เราเสถียรทั้งการงานและการเงิน แล้วก็การใช้ชีวิตของเราค่ะค่ะ สามารถติดตามอ้นได้ที่เพจเที่ยวกินเทรดนะคะ สามารถ search เข้าไปดูข้อมูลต่างๆ ของทางเพจได้เลยค่ะ ว่ามี Copy Trade หรือว่ามีข้อมูลอะไร หรือมีความรู้อะไรที่จะใส่ลงไปให้กับทางนักเทรดนะคะ สามารถเข้าไปจอยกันได้นะคะ
หนึ่งปีกว่าที่ผ่านมา Interstellar ไม่เคยทำให้ต้องขุ่นใจเลยแม้แต่วินาทีเดียว ชื่อแนทนะคะณัฐธนทรฟอร์ด ก่อนหน้านี้เป็นพนักงานประจำค่ะ เป็นผู้บริหารอยู่ที่บริษัทออนไลน์ทำการศึกษาเรื่องการเทรดทองมาตั้งแต่ช่วงหลังโควิด จนมาถึงเมื่อคิดว่าตัวเองพร้อมแล้ว เราก็น่าจะอยู่ที่จุดอิ่มตัวของงานประจำ อย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดนะคะ เรามีเวลาให้ครอบครัว เรามีเวลาให้คุณแม่ เรามีเวลาให้ลูก มีเวลาให้สามี อันที่สองนะคะ เราได้เอาความรู้ความสามารถที่เราเป็นพนักงานประจำจากการเป็นผู้บริหารนะคะ มาประยุกต์ใช้กับ community ของเรา แล้วก็การวางแผนในการเทรด แล้วก็ในเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงในการเทรด อันดับแรกเลยเนี่ยเราก็เลือกที่ความน่าเชื่อถือของโบรกเปิดมานานหรือเปล่า มีออฟฟิศที่เมืองไทยไหม เรื่องของการถอนเงิน ใช้ระยะเวลานานไหม มีข้อจำกัดในการถอนเงินก้อนใหญ่ กราฟค่อนข้างเสถียร โดยเฉพาะเมื่อเราเทรดทองเนี่ยกราฟที่นี่ค่อนข้างนิ่งการส่ง set rebate ค่อนข้างไวในเรื่องของ support support ไม่จำเป็นต้องดูแลเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เขาต้องอยู่กับเราเมื่อเรามีปัญหา Interstellar เนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งที่มีบริการของพนักงานที่ดูแลลูกค้าทุกครั้งที่เราต้องการความช่วยเหลือ ถ้าเกิดว่าเรามีลูกค้าของเราที่เป็นเคสกรณีพิเศษต้องการความช่วยเหลือจากทางโบรก Interstellar เพียงแค่เราบอกความต้องการของเราล่วงหน้า Interstellar จะ standby ให้ ถ้าที่ที่เราอยู่มันไม่ได้มีปัญหา และเราพอใจอยู่แล้ว จะไปหาที่ใหม่ให้เสียเวลาทำไม ในเมื่อเรามีของดีอยู่ในมือ หนึ่งปีกว่าที่ผ่านมา Interstellar ไม่เคยทำให้ต้องขุ่นใจเลยแม้แต่วินาทีเดียว การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่เราจะเสี่ยงอ่ะเราก็ต้องทำการศึกษาด้วย Interstellar เป็นโบรกเกอร์ที่มีสำนักงานนะคะอยู่ต่างประเทศและมีใบอนุญาตในการเทรด Interstellar เองอ่ะก็มีออฟฟิศนะคะอยู่ที่อาคารทิปโก้ทาวเวอร์สองถนนพระรามหกก็หาตัวง่ายนะคะแล้วก็ถ้าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมอาจจะลองติดต่อ ไลน์ แอดของ Interstellar เพื่อพูดคุยกับทีมงาน support ดูก่อนค่ะ